สวัสดีค่ะ คณาจารย์ คณะครูพี่เลี้ยง และนักศึกษาวิทันตสาสมาธิออนไลน์ทุกท่าน ดิฉัน
ชื่อมุทิตาธรรมสังคม เลขที่ สองร้อยแปดสิบสอง
อายุ หกสิบห้า ปี จบการศึกษาปริญญาเอก Doctor of Public Administration
ปัจจุบันเป็นพนักงานเกษียณในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายสำนักงาน
ประเภทกิจการเครื่องมือเกี่ยวกับอุตสาหกรรมโรงงานทุกชนิดค่ะ
บรรยากาศในการเรียนเรียนที่บ้านเรียนคนเดียวผ่านมือถือ
ดิฉันใช้โน้ตบุ๊กค่ะ เอ่อ เครื่องมือที่อัดอยู่ตอนนี้ แล้วก็ใช้มือถือ
เรียนคนเดียวนะคะ แต่เวลาฟังคำบรรยายบางครั้งก็จะมีคุณแม่ร่วมฟังด้วย
ส่วนใหญ่ข้าพเจ้าจะเรียนหลังจากที่ข้าพเจ้าได้สวดอภิธรรมหลวงพ่อแล้ว
เริ่มจากฟังเพลงสถาบันก่อน เมื่อฟังเพลงสถาบันจบก็กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ข้าพเจ้าจะขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า ข้อที่หนึ่ง
ข้าพเจ้าจะมีเมตตาต่อกัน
และเริ่มฟังเทปบรรยายของพระอาจารย์หลวงพ่อ และเทปบรรยายสรุปค่ะ
แต่ที่กล่าวไว้ว่าพุทโธดีนั้น
กราบนมัสการพระอาจารย์
ลำดับต่อไปนี้จะเป็นบรรยากาศของการเดินจงกรมและนั่งสมาธิครับ
เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พุทโธ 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 สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ
ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ต่อไปเป็นการนั่งสมาธิ
ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์
จงมาดลบันดาลให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ
พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ พุทโธ พุทโธ
สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อเวลาสุขชีวิโน
ให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
กะตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต
ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด